ในการประกอบพระราชพิธีสำคัญในวันนี้ค่ะ สำหรับพระมหามณเฑียรนั้นนะคะเป็นหมู่พระที่นั่งที่มีความสำคัญที่สุดหมู่หนึ่งในพระบรมมหาราชวังค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างขึ้นเป็นพระราชมณเฑียรแห่งแรกในกรุงเทพมหานคร พระราชพิธีมณฑลในการพระราชพิธีปราบดาภิเษกครั้งแรก เป็นพระราชมณเฑียรที่ได้เสด็จขึ้นเฉลิมพระราชมณเฑียรและประทับอยู่เป็นประจำตลอดรัชสมัยของพระองค์ค่ะ และในการต่อมานะคะก็จัดเป็นพระราชพิธีมณฑลสำหรับประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในพระบรมราชวงศ์จักรีสืบเนื่องกันต่อมาทุกรัชกาล ซึ่งพระมหามณเฑียรนี้เป็นพระที่นั่งหมู่ใหญ่ มีพระที่นั่งและหอใหญ่น้อยค่ะที่สร้างขึ้นในแบบสถาปัตยกรรมไทยอันประณีตงดงามค่ะ ในขณะนี้นะคะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เสด็จมาถึงยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหาสูรยพิมานแล้วนะคะ